ยินดีด้วยนะครับ BrightVachirawit
สวัสดีครับ ครับผมขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่โหวตให้ผมได้รับรางวัลวัยรุ่นชายยอดนิยมแห่งปีนะครับขอบคุณ Kazz Award มากๆที่ให้เกียรติผมได้รับรางวัลนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับที่ให้โอกาสดีๆกับผมมาโดยตลอดนะครับหลังจากนี้ผมก็จะตั้งใจทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับไบรท์นะคะ กับ Popular Male Teenage